เป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะที่ดีดี้จะพาคุณผู้ชมไปตามหาคนดีทั่วไทยนะคะคนดีทั่วไทยในวันนี้ไม่ได้มีเพียงคนเดียวนะคะแต่ว่ามากันเป็นกลุ่มมากันเป็นหมู่คณะนะคะเข้ามากันในนามจิตอาสาช่างตัดผมแห่งเมืองเชียงใหม่ที่เขาใช้ความถนัดแล้วก็ความสามารถในตัวเองร่วมตอบแทนสังคมจะเป็นด้วยวิธีอะไรนั้นติดตามเรื่องราวในคนดีวันศุกร์สุขใจได้เลยค่ะ คนดีวันศุกร์สุขใจในวันนี้นะคะเป็นกลุ่มช่างตัดผมในจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละค่ะที่มาจากสถาบันเหลาหัว CNX นะคะที่ได้ใช้พื้นที่บริเวณสวนวังสิงห์คำตำบลฟ้าห้ามอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะก็นำเก้าอี้พร้อมอุปกรณ์เปิดให้บริการตัดผมแก่ประชาชนฟรีเลยนะคะนี่โอ้โหอุปกรณ์พกกันมาแบบครบครันกันเลยทีเดียวนะคะพร้อมกับตั้งป้ายบอกนะคะแล้วก็เชิญชวนให้ชาวบ้านเนี่ยมาแวะตัดผมได้เลยก็มีประชาชนพากันมาใช้บริการตลอดทั้งวันนี้นะคะมาตัดผมที่นี่นอกจากจะได้ตัดผมฟรีแล้วคุณผู้ชมขาเห็นบรรยากาศไหมคะก็ยังได้นั่งชมวิวแม่น้ำปิงไปด้วยท่ามกลางบรรยากาศร่มรื่นนะคะมีต้นไม้น้อยใหญ่นะคะที่มาปกคลุมแบบนี้ก็ถือเป็นการผ่อนคลายไปในเวลาเดียวกันค่ะ ส่วนทรงผมนะคะสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าจะเอาทรงปกติอย่างรองทรงสั้นๆรองทรงสูงไปจนถึงทรงแฟชั่นแนววินเทจเนี่ยช่างเขาก็ใจดีจัดให้ตามคำขอไม่มีบ่นแม้แต่คำเดียวเลยล่ะค่ะ เราไปเจอเจ้าของสถาบันเหลาหัว CNX นะคะชื่อว่านายเคนจิซังนันตานะคะซึ่งเป็นโต้โผใหญ่ในการทำความดีตอบแทนสังคมในครั้งนี้ก็เล่าให้ฟังนะคะว่า ช่างตัดผมที่ให้บริการชาวบ้านแบบนี้ค่ะเป็นนักเรียนของสถาบันของตัวเองนี่แหละค่ะ ที่อาสาออกมาตัดผมให้ชาวบ้าน ซึ่งนอกจากจะได้ฝึกทบทวนทักษะการตัดผมตามที่ได้เรียนมาแล้วนะคะก็ยังเป็นการช่วยชาวบ้านประหยัดเงินในยุคค่าครองชีพพุ่งสูงด้วยถือเป็นการช่วยเหลือสังคมอีกทางหนึ่งนั่นเองค่ะ และคุณผู้ชมคะภารกิจตัดผมฟรีช่วยชาวบ้านนะคะแบบนี้เปิดให้บริการทุกวันเลยละค่ะโดยเปลี่ยนสถานที่ไปตามแหล่งชุมชนต่างๆนะคะรวมทั้งห้างค้าปลีกอีกหลายแห่งในตัวเมืองเชียงใหม่นะไม่ใช่เพียงเฉพาะริมแม่น้ำปิงด้วยนะคะในห้างสรรพสินค้าก็จัดซุ้มกิจกรรมตัดผมฟรีแบบนี้เหมือนกันคนเชียงใหม่สนใจอยากจะไปตัดผมฟรีสอบถามจุดให้บริการในแต่ละวันได้เลยนะคะคุณผู้ชมก็ไปดูข้อมูลเลยนะคะที่เหลาหัว CNX Barber Shop นะก็ไปสอบถามกันได้นะคะว่ามีบริการตัดผมฟรีที่ไหนบ้างนะก็ไปใช้บริการกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ